สวัสดีค่ะ ครูยอจากสถาบัน Thai Massage and Spa Academy เคยไหมเวลาทำงานนวดแล้วมีอาการปวดเมื่อยนิ้ว เมื่อยมือ เนื่องจากการทำงานที่มากจนเกินไป รับลูกค้าที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการที่นวดหนักกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ วันนี้ครูยอมีหลักสูตรที่เหมาะสำหรับการนวดหนักและกล้ามเนื้อมัดใหญ่มาแนะนำค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจนะคะ หลักสูตรการนวดสปอร์ตเป็นการใช้ศอกเพื่อทุ่นแรงของพนักงานนวด การนวดสปอร์ตรวมถึงการใช้ศอกนี้นะคะ จะลงลึกไปถึงกล้ามเนื้อชั้นในทำให้เราสามารถที่จะรับลูกค้าได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ต้องการนวดหนัก นักกีฬา กล้ามเนื้อที่ใหญ่ เราก็สามารถจะใช้ศอกลงน้ำหนักได้มากขึ้นด้วย ซึ่งหากเรามีการศึกษาการนวดสปอร์ตเพิ่มเติม ก็จะสามารถทำให้เรารองรับลูกค้าได้มากขึ้น พร้อมกับการธุรกิจนวดไทยสปาในอนาคตได้ทางสถาบันนะคะเน้นสอนเป็น step by step ตัวต่อตัว สอนจนกว่าจะเกิดความเข้าใจทำได้อย่างมืออาชีพ ด้วยนโยบายรับการการเรียนการสอนมาตรฐานการสอนอันดับหนึ่งจากสถาบัน Thai Massage Spa Academy สถาบันสอนธุรกิจนวดไทยและสปาแบบครบวงจร แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ